สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการดัดลวด Reverse S หรือว่า S กลับด้านนะครับ ก็มีคุณครูสอบถามมานะครับ วิธีการดัดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีคีมปลายแหลมนะครับ คีมกลมนะครับ แล้วก็คีมตัดนะครับ มาดูขั้นตอนที่1นะครับ เราก็จะใช้คีมปลายแหลมนะครับ ดัดลวดตรงปลายนะครับ อันนี้ตรงที่เราคีบอยู่ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ1เซนนะครับ อันนี้ผมกล่าวนะครับ ดัดให้ได้ฉากเลยนะครับ จากนั้นก็จะใช้คีมกลมนะครับ ทีนี้คีมกลมของผมมันไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะเอาปลายที่เล็กที่สุดนะครับ เราให้ด้านที่เล็กที่สุดเข้าหาเรานะครับ อันนี้เราก็ดัดลวดเข้าหาเรานะครับ ขั้นตอนนี้ดัดกลับไปด้านหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จัดให้มันตรงนะครับ ให้ขนานกับพื้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดออกมาเราก็จะกลับนะครับ ก็พลิกคีมด้านเล็กนะครับ ออกจากเราครับทีนี้ แต่ว่า เราก็จะสวมกับฝั่งที่ด้านใหญ่นะครับ จริงๆถ้าได้ขนาดเท่ากันจะดีนะครับ อันนี้ดัดออกจากกันนะครับ ขั้นตอนนี้ดัดออกจากตัวเรานะครับ ก็ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับให้ลวดของเรามันขนานนะครับ ตกแต่งนะครับ ก็ทีนี้เราเอาออกมาเราก็มาจัดนะครับ จัด เนื่องจากว่าตอนที่เราดัดมันไม่ตรงนะครับ ก็จัดให้ตรงนะครับ จากนั้นก็จะดัดขึ้น ตอนนี้เราให้ลวดมันชี้ขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็จะดัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ยาวนะครับ ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาด้วยกันครับ กับด้านที่สั้นกับด้านยาวนะครับ ขึ้นมาด้วยกัน ก็ตกแต่งนะครับ ตอนนี้ให้มันได้ฉากนะครับ อันนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ค่อยได้ดัดครับ มันก็ผมไม่ค่อยตรงเหมือนกันนะครับ นานแล้วนะครับ ก็หมุนดูนะครับ ตรงไหนที่ยังเอียงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะดัดนะครับ ลวดยาวเนาะ ฝั่งยาวนะครับ เฉียงเข้าตรงกลางนะครับ มันถือว่าเป็นแกนนะครับ ตัว S ของเราก็ให้ลวดของเราไปอยู่ตรงกลางตัว S นะครับ ด้านสั้นก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ถ้ามือใหม่ก็ ให้ยาวทั้งหมดก็ได้ครับ นะครับ แต่ว่าจะเปลืองลวดนะครับ จากนั้นเราก็เมื่อมัน เข้าหาตรงกลางแล้วเราก็ดัดออกนะครับ ซึ่งแกนก็จะต้องออกจากตรงกลางนะครับเวลาเราดัดนะครับ ช่วงนี้เราก็ปรับนะครับมุมมองนะครับ ให้แกนของเรามันอยู่ตรงกลางตัว S นะครับ ก็ปรับนะครับมองหลายๆมุมนะครับ วันนี้ อันนี้ผมใช้ตอนแข่ง ที่สกลนะครับ แต่มีข้อเสียนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องใช้ ลวดที่เยอะนะครับ ลวดยาวนะครับ ดูแล้วตรงที่ดัดไปดัดมานะครับ ก็อาจจะทำให้น้ำหนักของลวด เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันมีการคลายตัวของยางนั้นดีนะครับ อันนี้อยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่คุณครูได้เลยนะครับ คุณครูจะดัดอีก1ชั้นก็ได้ครับ ดัดออกนะครับ แต่ว่ามันดัดยากนะครับ เดี๋ยวผมลองดัดให้ดูนะครับ เนี่ย ต้องหาตำแหน่งจับดีๆนะครับ เราไม่ดัดก็ได้นะครับ จริงๆนะครับ อันนี้ให้ดูความต่างนะครับ พอเราดัดแล้วเราก็ต้องมาจัด ครับจัดให้แกนยาวของเรามันอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นวิธีการดัดลวดแบบ Reverse S นะครับ หรือว่า S กลับด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางนะครับที่ให้คุณครูได้ ทดลองนะครับ ลอง พัฒนาตนเองนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ที่จะ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ นี่ก็ปรับนะครับ ปรับให้มันตรงนะครับ แรกๆนี้จะเจ็บข้อมือนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ S กลับด้านนะครับ เรียบร้อยครับผมก็ขอบคุณ คุณครูที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับผม